ถ้าบ่มีแฟนคลับแฟนเพลงน้องมื้อนั้นก็หล้าคือสิบ่ได้มีโอกาสไปรายการแนวล่า บ่ คือสิบ่มีความคิดใจกล้าปานนั้น แต่ คัฟเวอร์ แม่ๆ พ่อๆ แฟนคลับแฟนเพลงสาวน้อยเพิ่นก็มาให้กำลังใจหล้าหลาย พ่อๆ แม่ๆ แฟนคลับน้องเพิ่นนะคะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่ให้คนคนหนึ่งได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้เบิดหนี้เบิดสินนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สาวยโสธรใจหำหอนอย่าน้ำตาไหล เคยเดินเที่ยงไห้ปีกาย งานบุญบั้งไฟวิมานสวนแทน แงนเบิ่งองค์นาคผู้องค์หันขากแต่บ่เห็นแฟน อยากผูกหัวใจ ใส่บั้งไฟแสน ตกลงดินแกน เด้ใจ พัง อ่ะคอมเมนต์หลายแรงค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีพ่อยาด้วยนะคะ คิดฮอดคือเก่าค่ะพ่อ หนูบ่ฮู้ว่าเป็นพ่อ เฮ้ย เป็นการซ้อมนะคะ หล้าเจ็บกระเพาะอยู่เด้อ เสียงอาจสิบ่เต็มร้อยปานใด ปวดกับเจ็บกระเพาะขึ้น กำลังว่าสิซื้อยาอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกห่ำหืน น้องมายืนสะอื้นจนใจจืนหนาวคักแท้น้อ เอ้า บ่ว่าแบตหมด ดับแล้ว ดับแล้ว โอ๊ย แบตหล้าเบิด โอ๊ยตาย กลับบัดนี้ มาซื้อยา ดีกระเพาะ แบตหล้าเบิด ขออภัยด้วยนะ โอ๊ย กระเพาะขึ้นแรง <laughs> ก็ลืม เอ้า ว่าคิดว่าโทรศัพท์เป็นหยัง โอ๊ย ดับต้องฟังเลย บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆ <coughs> <laughs> โดย โดย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ คือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องฝึกฝนนะคะพี่น้อง เพราะหล้าบ่ได้ไปเรียนร้องเรียนรำนะคะ คือคนอื่น บางคนเขาได้เข้าโรงเรียน เขาได้เรียน เขาได้รู้หยังหลายหลายอย่าง คือหล้าบ่ได้มีโอกาสได้เรียน กระเพาะขึ้นแรงอีหลี คือบางคนเขา เขาเจ้าได้เรียนได้อิหยังนะ ภาษาด้านการเว้าก็สิดีกว่าหล้า แต่ว่าหล้าบ่มีโอกาสได้ ได้เรียนจั่งซี้นะ คือพี่แดงเลาเว้าคลิปคลิปที่พี่เลาสอนหล้า อั่น อ่า รำนั่นแหละพี่น้อง อืม ยี่สิบหก นี้เจอกันค่ะพี่น้อง อืม อย่าฟ้าว ยี่สิบหก นี้เจอกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยอันนี้ก่อน นะคะ ก็สิบ่คือคนที่เขาเจ้าได้เรียน คือกระต่ายนี่ก็ได้เรียน ร เขาก็สิอันนี้ เขาเจ้าได้เรียนจบ หล้าเรียนแต่ ป. ห้า นะคะ ความรู้บ่มีเลยแหม เอาตรงตรง อืม อ่าน อ่าน อ่านได้นี่ก็พอแรงแล้ว กับเขียนได้นี่ก็ดีเติบแล้ว <chuckles> เคย เคยเห็นที่เขาเจ้าเว้าบ่ว่านักร้องหมอลำ บางคนเขาเจ้าบ่เป็นหนังสืออาศัยแบบว่าฟังเพลงแล้วท่องจำเอานั่นแหละ เราก็เป็นจั่งซั้นล่ะ แต่ว่า อาศัยด้านการพิมพ์ซื่อซื่อนะพี่น้อง จื่อซื่อซื่อ จื่อจำเอา แต่ถามว่าอ่าน อ่านภาษาแตกบ่ บางตัวก็บ่ได้นะคะพี่น้อง แต่กระต่ายกับคำปานนี่เขา เขาจะเรียน เขาจะเรียนมาแล้วเขาแบบ เขา เขา เขามีความรู้ เว้าแบบง่ายง่าย หล้าบ่มีความรู้ หล้ามีแต่ เอ่อ ใจสู้แล้วก็ความมักเท่านั้นที่อยู่ในกะโตนี้นะ อืม นะคะ มันก็สิต่าง คือคุมื้อนี้ผู้ใดได้เข้าโรงเรียนได้อิหยังก็สิมี อ่า วิชาศิลปะดนตรีบ่ อิหยังบ่นะ ให้ ให้กับ เอ่อ ให้กับนัก นักเรียนจั่งซี้นะ เขาเจ้าก็สิได้ฝึกฝนอันนี้ แต่ว่า สำหรับหล้าแล้วหล้าบ่ได้เรียน แต่ว่าอาศัยแบบความจำ ฟังให้มันคุ้นหูนะคะ เพราะว่าอ่านตัวหนังสือบ่ทันค่ะ อ่านบ่เป็น <chuckles> เว้าตรงตรงเลยอ่านบ่ บ่เป็น <chuckles> ฆ่าให้ตายก็บ่ได้ เออ อ่าน อ่านบทเรียนนี่ยัง ยังบ่รอดแล้ว ตอนอยู่ ป. สาม ป. สี่ อาศัยแบบความจำเอาค่ะ <groans> กระเพาะขึ้นแรง มันตีกลับบัดนี้ อือ นะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หล้า คือหล้าสู้ หล้าความมักนะคะพี่น้อง แต่หล้าบ่มีโอกาส หล้า หล้ามักแต่หล้าบ่มีโอกาส คือรายการแมวล่าถ้าบ่มี FC บ่มีแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง หล้าบอกเลยว่าหล้าบ่ได้ไป เพราะใจบ่ถึงแล้วเราก็บ่มั่นใจในตัวเองแหน่จั่งซี้นะ แต่เรื่องมักนี่มัก แต่ก็ไปร้องตามงานนี่หล้าก็ไป แต่ว่าคืออยู่ลาวนี่หล้าก็ไป แต่ว่าเวทีที่แบบอิหยังนี่หล้าก็บ่กล้า เรา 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 อันนั้นหั้นนะ หล้าบ่กล้าไปขึ้นเวทีอยู่ลาวนี่ ขนาดไปเวียงจอกเวียงจันทน์ อ้ายกีน้อยลาวสตาร์เลาพาไปดอง เลาให้ไปร้อง หล้ายังบ่กล้าแหม เพราะว่าเราแบบ เราบ่มั่นใจตัวเองจน อ่า ได้ FC แฟนคลับน้องจั่งซี้นะ พี่น้องไปเบิ่งโลด ย้อนไปเบิ่งในคลิป เอ่อ ของอ้ายทอม หอบฝันมาหลังฮ้าน แล้วก็เลือกเขาซะอ้าย ในช่องอ้ายทอม ทอมทีมงานกกเกี้ยงนะพี่น้อง หรือว่าพิมพ์คำว่า หรือว่ากกเกี้ยงก็ได้นะ หรือว่าเลือก เลือกเขาซะอ้าย อ่า ลำ หล้าลำละครก็ได้ พี่น้องพิมพ์เข้าไปเบิ่ง และเลื่อนเลื่อนเลื่อนเบิ่งคอมเมนต์ที่แบบมันเก่าเก่าหั้นนะพี่น้อง อ่า ไป ไปลองไปเลื่อน เลื่อนเบิ่งนะคะ เลื่อนเบิ่งในคอมเมนต์ อ่า โอ๊ย หล้าลืมว่าสิเอาเงินไปให้เขาเจ้าลืมแล้วแหม ไป ไปลองไปเบิ่งใน ในคอมเมนต์น่ะว่าสิ่งที่หล้าเว้าแท้บ่นะ มี FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ และ FC น้องอุ๋งอิ๋ง เพิ่นสิเขียนดอกว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะ มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงจั่งซี้นะ เพิ่นสิเขียนบอก แล้วเพิ่นให้หล้าน่ะ อ่า ให้หล้าไปออดิชันรายการไปหาหัวหน้าวงบอสโจ อันนี้คือ คือหลักหลักเลยที่แบบ เป็นหยังคือถามว่าเราคือกล้าไป เพราะว่ากำลังใจนี่มันคือสิ่งสำคัญอีหลี เฮ็ดให้คนคนหนึ่งแบบ อยากที่แบบ เรากังวล เราหลายหลายอย่างบ่มั่นใจซี้นะ แบบเฮ็ดให้เราสู้จั่งซี้นะ ว่า เออ อย่างน้อยเราก็ เรา เราเฮ็ดได้ซี้นะ เราก็ เออ ใจสู้ซี้นะ กำลังใจคือสิ่งสำคัญเดะ ในการใช้ชีวิตบ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วอย่าฟ้าวถิ้มปะกันเด้อนะคะ ไปลองเลือกเบิ่งโลดว่าเพลงเลือกเขาซะอ้าย ละครพิมพ์ใน YouTube นะคะพี่น้อง แล้วเลื่อนไปเบิ่งคอมเมนต์เก่าเก่าจั่งซี้นะ เพิ่นมาให้กำลังใจหล้าหลายเลย FC ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ FC น้องอุ๋งอิ๋ง ผู้ใดก็อยากให้หล้าไป ไปลองเบิ่งผู้ใดก็ได้ ซี้นะ ลองเข้าไปเลื่อนเบิ่ง ส่วนคอมเมนต์ใหม่ใหม่ อ่า หล้าบ่อยากขอเว้าถึงนะคะพี่น้อง ถือว่า อ่า บ่ บ่เห็นค่ะพี่น้อง <laughs> นะคะ ลอง ลองเลื่อนไปเบิ่งนะคะ แล้วก็เพลงหอบฝันมาหลังฮ้านจั่งซี้นะ โอ๊ย ก็อัด อัดก็ take เดียวค่ะ บ่ได้อัด อัดแบบ อัดเทื่อละ นะคะพี่น้อง กลับมาคือเก่าครับ สวัสดีครับ มา อ๋อ นะคะพี่น้อง เน็ตมันอยากหายหายไป นั่นแหละ คือ คือหล้าก็ เออ เขาเจ้าส่งมาแล้ว นะคะ หือ มันให้ใส่รหัสเนาะเนี่ย โอ้ ๆ อีพ่ออีแม่ โอ๊ย แป๊บหนึ่งนะ อา โอเค ๆ นะคะพี่น้อง เดี๋ยวหล้าออกไปส่งเงินให้เขาเจ้าก่อนนะคะ เห็นบ่ เห็นหล้าบ่ ผู้เจ้าคือต่อละละลอยลอยลอง เหลียวเบิ่งคนฮ้อง เสียงจวดจุดบั้งไฟแสน น้องมายืนคอแงน แนมเบิ่งแผ่น เอ่อ สื่อ social เอ่อ เก็บสิ่งดีดีไว้เป็นแรงกำลังใจค่ะ โดย โดย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกมื้อนี้หล้าก็อยู่ด้วยคำว่าเก็บแต่สิ่งดีดี สิ่งใดที่มันบ่ดีหล้าก็ตัด ตัดออกไปก็คือบ่ได้ใส่ใจ ก็คือรับฟัง รับฟังได้นะคะ คือแบบพ่อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นติเตือนมาแล้วรับฟังนะคะ แล้วก็เบิ่ง มัน มันอิหยังบ่ดีนะคะ ถ้าเป็นคอมเมนต์ใดที่แบบติเตือนมา อันนั้นอันนี้มาหล้ารับฟังนะคะ แล้วก็พร้อม พร้อมที่สิพิจารณา แล้วก็พร้อมที่ปรับปรุงตัวเอง บ่ว่าจะเป็นเสียงบ่ อิหยังบ่นะคะ ถ้าอิหยังมันบ่ดี พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นติเตือนมา แนะนำจั่งซี้นะ หล้าก็ เอ่อ รับฟังนะคะ หล้ารับฟังแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะคะ ถ้า อ่า เป็นคอมเมนต์ที่มันบ่ดีก็คือบุลลีเราแบบซี้นะ อันนั้นอันนี้นะคะ อันนี้คือคอมเมนต์บ่ดีนะคะ หล้าก็สิบ่เบิ่งนะคะ บ่เบิ่งนะคะ บ่ บ่ บ่เสพนะคะ ถ้าคอมเมนต์ใดมันลบลบนะคะ ก็คือคอมเมนต์ลบนะคะ ก็คือการที่แบบ เอ่อ บุลลี มันเป็นอิหยังที่มันบ่ดีนะคะพี่น้อง ใน ใน บ่ว่าสังคมใดก็แล้วแต่นะคะพี่น้อง เกิดอยู่ไสก็แล้วแต่ การให้เกียรติซึ่งกันและกันนี่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดใน ใน ในสังคม เขาเอิ้นว่าการบุลลีนะคะ บ่มีผู้ใดอยาก อยาก อยากเกิดมาขี้ร้าย บ่มีผู้ใดอยากเกิดมาแบบบ่งามดอก ทุกคนอยากงามหมดนะคะ แต่ถ้ามีการบุลลีกันนู่นนี่นั่นมันก็บ่สมควรนะคะพี่น้อง ถ้าสมมุติมีคนมาว่าให้เราจั่งซั้นจั่งซี้ บุลลี โอ๊ย เราเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้ หน้าตาเป็นอย่างงู้นอย่างงี้ เออ มันก็บ่โอเคนะคะพี่น้อง ความรู้สึกของคนคือกันนะคะ ฉะนั้นแล้ว บ่ ถ้าว่าอิหยังที่มันบ่ดีก็บ่ควรพิมพ์นะคะ บ่ควรพิมพ์ ถ้าเป็นคอมเมนต์ที่แบบว่า โอ้ คำหล้าร้องเพลงอันนั้นอันนี้ ติเตือนได้นะคะ หล้าก็พร้อมปรับปรุงแก้ไขนะคะ เอ่อ หล้าก็สิพร้อมปรับปรุงแล้วก็แก้ไขว่า เออ ใน ในสิ่งที่เพิ่นบอกเพิ่นแนะนำเราเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้มันดี หล้าก็พร้อมปรับปรุงแล้วก็แก้ไขนะคะ แต่ว่าคอมเมนต์ไหนที่บ่แม่นว่าบ่รับฟังเดะ หล้ารับฟังนะคะ รับฟังแล้วก็พร้อมปฏิบัติแก้ไขนะคะ ทุกอย่างมันก็ต้องเรียนรู้ไปเทื่อละอย่างอย่างนะคะ บ่มีอิหยังดีเพอร์เฟกต์ไปร้อยเปอร์เซ็นต์เบิดทุกสิ่งทุกอย่าง บ่มีค่ะ ใน ในโลกนี้หรือว่าในสังคม ทำดีเขาก็ว่า นะคะ ทำดีเขาก็ว่า หรือว่าทำดี เขาก็ว่าเราไม่ดี อ่า มันก็หลายแบบนะพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว สิให้ถูกเบิดทุกใจมันก็บ่ได้นะคะพี่น้อง ฉะนั้นแล้ว อิหยังก็แล้วแต่สิ่งใดที่เราเบิ่งแล้วเราพิจารณาเอาเองนะคะพี่น้อง ใช้ เห็นบ่เบิ่ง หนังเบิ่งละคร ใช้วิ วิจารณาในการรับชมนั่น อันนั้นก็คือให้แง่คิดของเรานะคะ